เมื่อมอสโกเริ่มขยับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โลกทั้งใบเริ่มสั่นสะเทือนอย่างเงียบงัน คลื่นลูกใหม่ไม่ได้มาเพราะสงคราม แต่มาพร้อมรอยยิ้ม การจับมือ และคำพูดที่ฟังดูธรรมดา แต่แฝงไว้ด้วยพลังของการเปลี่ยนแปลงระดับโลก รัสเซียกำลังทำอะไรอยู่ในเอเชีย ไทยถูกวางไว้ตรงไหนในกระดานนี้ และคลื่นลูกนี้จะพัดอนาคตของภูมิภาคไปทางใด บางทีสิ่งที่ทรงพลังที่สุดอาจไม่ใช่เสียงของปืน แต่คือเสียงที่ไม่ดัง เสียงของประเทศเล็กที่โลกเริ่มหันมาฟัง
ตอนที่หนึ่งรัสเซียพลิกกระดาน ส่งสัญญาณผ่านไทย ในโลกของเกมอำนาจไม่มีการเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสัญญาณ ทุกคำพูด ทุกการเดินหมาก มีเจตนาที่ซ่อนอยู่เสมอ เมื่อรัสเซียเริ่มขยับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นแค่ความพยายามขยายอิทธิพล หลังถูกตะวันตกกดดัน แต่ความจริงลึกกว่านั้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่การกลับมาของรัสเซีย แต่มันคือการปรับเกมที่ส่งสัญญาณตรงถึงทั้งจีนและอเมริกา ผ่านคนกลางที่ชื่อว่าประเทศไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โลกจับตาไปที่สงครามยูเครน แต่ในเงามืดของข่าวใหญ่ระดับโลกนั้น รัสเซียเริ่มค่อยๆ สร้างเครือข่ายใหม่ในเอเชีย ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยการเมือง ความสัมพันธ์ และการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ประเทศไทยคือหนึ่งในหมุดหมายสำคัญ ประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจ แต่มีเสน่ห์บางอย่างที่ทุกชาติมองเห็น เพราะไทยคือศูนย์กลางของอาเซียน คือจุดยุทธศาสตร์ระหว่างจีนตอนใต้กับมหาสมุทรอินเดีย และคือประเทศที่พูดคุยกับทุกฝ่ายได้ โดยไม่ขัดแย้งกับใคร ในเชิงจิตวิทยาการทูต นี่คือจุดแข็งที่รัสเซียต้องการใช้ เพราะหลังจากถูกยุโรปและนาโต้ปิดประตู มอสโกต้องการหาทางใหม่เพื่อส่งเสียงของตัวเองออกไป และไทยคือประตูที่เปิดอยู่ตรงกลางระหว่างตะวันตกกับตะวันออก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรัสเซียถึงไม่ส่งสัญญาณตรงถึงจีน ในเมื่อทั้งสองประเทศนั้นเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วคำตอบง่ายแต่แรง เพราะในบางเรื่องรัสเซียไม่ต้องการให้จีนรู้ทั้งหมด และในบางจังหวะ รัสเซียก็อยากให้จีนต้องเดา ในเกมอำนาจระดับโลก การทำให้พันธมิตรของคุณรู้ไม่หมด คือการป้องกันตัว รัสเซียรู้ดีว่าจีนคือคู่แข่งทางอิทธิพลในเอเชีย และการส่งสัญญาณผ่านประเทศที่สามเป็นเหมือนการวัดใจว่าจีนจะตอบสนองอย่างไร การเลือกไทยในเวลานี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะไทยมีบทบาทที่สมดุลพอดี ไทยมีสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา มีการค้ากับจีน และยังรักษาช่องทางทางการทูตกับรัสเซียโดยไม่ต้องเอียงข้างใดข้างหนึ่งอย่างชัดเจน ในสายตาของมอสโก ไทยคือสะพานกลางที่เชื่อมโลกตะวันตกกับตะวันออก และยังเป็นเวทีปลอดภัยที่สามารถพูดเรื่องใหญ่โดยไม่ต้องกลัวแรงเสียดทานจากใคร แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือการทดสอบว่าไทยจะยืนอย่างไรในเกมที่ใหญ่เกินตัว รัสเซียอาจมองว่าไทยสามารถส่งต่อสัญญาณไปยังจีนได้ โดยที่จีนไม่รู้ว่ามันมาจากรัสเซียโดยตรง มันคือการปาดหน้าแบบเงียบๆ แต่ทรงพลังในเชิงจิตวิทยา และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้กัมพูชา โดยเฉพาะฮุนเซนต้องสะเทือนใจ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาคือหนึ่งในพันธมิตรสำคัญของรัสเซียในภูมิภาค แต่เมื่อรัสเซียเลือกที่จะข้ามมาคุยกับไทยโดยตรง มันคือสัญญาณว่ากัมพูชาอาจไม่ใช่ศูนย์กลางของการสื่อสารอีกต่อไป ในโลกการทูต การไม่ถูกเลือกก็เท่ากับถูกลดบทบาท และในโลกของฮุนเซน นั่นคือคำที่เขาไม่อยากได้ยินที่สุด เมื่อผู้นำที่เคยควบคุมทุกสิ่ง ต้องมาเห็นว่าตัวเองถูกมองข้าม ความเงียบในใจดังกว่าทุกเสียงรอบข้าง แต่ไทยก็ไม่ได้เดินเกมนี้เพียงเพื่อรัสเซีย เพราะในทางตรงกันข้าม ไทยเองก็รู้ดีว่าทุกการขยับมีสายตาจากทั้งจีนและสหรัฐจับตามองอยู่ ไทยจึงต้องรักษาความเป็นกลางที่เปราะบางนี้อย่างระมัดระวังที่สุด ในเชิงจิตวิทยา นี่คือบทเรียนของชาติขนาดกลางที่ต้องใช้สติแทนกำลัง เพราะแค่คำพูดหนึ่ง คำแถลงหนึ่ง อาจเปลี่ยนทิศทางของความสัมพันธ์ระดับโลกได้ในพริบตา สิ่งที่รัสเซียกำลังทำคือการขยับหมากทีละช่อง ไม่เร่ง ไม่รุก แต่ให้โลกเห็นว่าพวกเขายังมีอิทธิพล และสามารถสร้างพันธมิตรใหม่ได้ แม้จะอยู่ไกลจากบ้านเกิดหลายพันกิโลเมตร แต่ในทุกเกมที่ดูเหมือนมีเพียงรัสเซียกับจีน อย่าลืมว่า ไทยก็อยู่ตรงกลางกระดาน และบางครั้งตัวหมากที่อยู่ตรงกลางนี่แหละ คือสิ่งที่กำหนดทิศทางของทั้งเกม ในโลกแห่งอำนาจไม่มีใครให้ใครฟรี มีแต่ผลประโยชน์ที่ต้องแลก แต่ในบางช่วงเวลาการไม่เลือกข้างอาจคือการเลือกข้างตัวเอง วันนี้ไทยกำลังถูกใช้เป็นช่องทางของการสื่อสารที่ซับซ้อน รัสเซียอาจมองเห็นความนุ่มนวลของไทยเป็นโอกาส แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าความนุ่มนวลนั้นซ่อนความเฉียบของนักการทูตเอเชียไว้อย่างแนบเนียน ไทยอาจดูเงียบแต่ไม่เคยว่างเปล่า ทุกคำพูด ทุกการรับแขก ทุกการเยือน ถูกคำนวณแล้วทั้งสิ้น และนั่นคือสิ่งที่รัสเซียเลือกเดินหมากผ่านที่นี่ เพราะในโลกที่เสียงปืนดังกึกก้อง ไทยยังคงพูดด้วยรอยยิ้ม และบางครั้งรอยยิ้มที่นิ่งที่สุด ก็ส่งสารได้แรงกว่ากระสุนทุกนัด
ตอนที่สองฮุนเซน ผู้ถูกทิ้งกลางวง ในโลกของผู้นำที่อยู่บนอำนาจมายาวนาน ความเงียบจากพันธมิตร บางครั้งเจ็บกว่าการถูกต่อต้าน ชื่อของฮุนเซน คือสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของกัมพูชา ชายที่กุมอำนาจมากว่าสี่ทศวรรษ ผ่านสงคราม ผ่านการเปลี่ยนแปลง ผ่านแรงกดดันจากโลกตะวันตก แต่เขายังยืนอยู่ได้ เพราะเขาเข้าใจเกมอำนาจดีกว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจ แต่วันนี้เขากำลังพบสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ไม่ใช่การถูกโจมตี แต่คือการถูกมองข้าม เมื่อรัสเซียหันมาส่งสัญญาณผ่านไทย เมื่อจีนหันไปจับมือกับผู้นำรุ่นใหม่ในพนมเปญ เมื่อเวทีโลกเริ่มพูดถึงกัมพูชาในยุคหลังฮุนเซน ทั้งหมดนี้คือรอยร้าวที่กำลังเกิดขึ้นในใจของผู้นำผู้ไม่เคยแพ้ ในเชิงจิตวิทยาอำนาจ คนที่ยืนอยู่บนยอดมานาน มักกลัวอย่างเดียวคือ วันที่ไม่มีใครมองขึ้นไปหา ฮุนเซนรู้ดีว่าการเมืองระหว่างประเทศไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ มีแต่ผลประโยชน์ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดคือ วันที่รัสเซียจะข้ามเขาไปโดยไม่บอกกล่าว
รัสเซียเคยเห็นกัมพูชาเป็นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ เป็นประเทศที่ยอมเปิดประตูให้มอสโกเข้ามามีอิทธิพลทางการทหารและเศรษฐกิจ แต่เมื่อโลกเริ่มเปลี่ยน รัสเซียต้องเลือกคนกลางที่สื่อสารได้กับทุกฝ่าย และนั่นไม่ใช่กัมพูชาอีกต่อไป ฮุนเซนอาจพยายามทำให้โลกเชื่อว่า เขายังควบคุมทุกอย่างได้ แต่ในความเป็นจริง อำนาจได้เริ่มไหลออกจากมือเขาทีละน้อย การส่งต่ออำนาจสู่ลูกชายของเขา แม้จะดูเหมือนเป็นการวางรากฐานต่อเนื่อง แต่ในสายตาของต่างชาติ มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนฐานที่เปราะบาง รัสเซียรู้ดีว่าฮุนมาเนตยังต้องพิสูจน์ตัวเอง และในช่วงเวลาที่อำนาจในพนมเปญยังไม่มั่นคง การพึ่งพากัมพูชาอาจกลายเป็นความเสี่ยง ไม่ใช่โอกาส เพราะฉะนั้น รัสเซียจึงหันไปหาไทย ที่มีเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่า และมีศักยภาพในการสื่อสารกับทั้งจีนและอาเซียนโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง ในทางจิตวิทยา นี่คือการลดค่าฮุนเซนแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องพูดอะไรให้เจ็บ แต่ปล่อยให้ความเงียบทำงานแทน และในความเงียบนี้เอง เสียงของความโดดเดี่ยวมันดังชัดกว่าที่คิด ตลอดชีวิตการเมืองของฮุนเซน เขาเคยใช้ความกลัวของคนอื่นเป็นเครื่องมือ แต่วันนี้เขากำลังได้สัมผัสความกลัวด้วยตัวเอง กลัวว่าไม่มีใครฟัง กลัวว่าไม่มีใครมองว่าเขายังสำคัญ กลัวว่าโลกกำลังเดินต่อไปโดยไม่ต้องมีเขา สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้เขายังอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษา แต่ในสายตาของมหาอำนาจ เขากลายเป็นอดีตที่ยังไม่ยอมวางมือ ฮุนเซนพยายามรักษาภาพลักษณ์ผู้นำผู้มั่นคง แต่เบื้องหลังภาพนั้นคือความเปราะบางที่มากขึ้นทุกวัน เมื่อพันธมิตรเขาหันไปหาคนใหม่ เมื่อเสียงปรบมือเริ่มเบาลง เมื่อคำว่าผู้นำเริ่มมีคนอื่นต่อท้าย ในโลกแห่งการเมืองระหว่างประเทศ ไม่มีใครถูกทิ้งอย่างเป็นทางการ มีแต่ถูกลืมอย่างเงียบๆ และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับฮุนเซนในตอนนี้ กัมพูชาเคยเป็นฐานที่สำคัญของจีน เคยเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย แต่ในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้น เมื่อทุกชาติเริ่มมองหาความสมดุลใหม่ ประเทศเล็กที่อยู่ภายใต้อำนาจของคนคนเดียวมานาน ยอมถูกตั้งคำถามว่า ยังน่าเชื่อถือหรือไม่ รัสเซียมองเห็นความไม่แน่นอนทางการเมือง และเลือกจะถอยออกมาอย่างนุ่มนวล ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ยึดติดกับบุคคลไม่มีวันยั่งยืน การหันมาหาไทยคือการเปิดทางสู่ความยืดหยุ่น คือการลงทุนกับประเทศที่ยังเปิดกว้าง และเป็นการส่งสัญญาณถึงจีนว่า รัสเซียมีช่องทางของตัวเองในเอเชียโดยไม่ต้องผ่านใครอีกต่อไป ส่วนฮุนเซนกำลังอยู่ในจุดที่ไม่มีใครบอกว่าหมดเวลา แต่ทุกคนเริ่มมองไปข้างหน้าโดยไม่รอ ในทางจิตวิทยา นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้นำที่เคยมีอำนาจสูงสุด เพราะเมื่อคุณเคยเป็นศูนย์กลางของทุกสายตา การหายไปจากแผนที่ความสนใจของโลก คือการสูญเสียที่ใหญ่กว่าการแพ้สงคราม แต่ฮุนเซนก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายังพยายามสร้างบทบาทใหม่ในภูมิภาค พยายามแสดงว่าเขายังมีอิทธิพล ยังรู้จักคนใหญ่โต ยังเป็นสะพานระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
แต่ว่าความจริงคือ โลกไม่ต้องการสะพานเก่าแล้ว โลกต้องการคนที่รู้ทางใหม่ และนั่นคือสิ่งที่รัสเซียเข้าใจเร็วกว่าที่เขาคิด
เมื่อโลกหมุนรอบๆความเปลี่ยนแปลง ผู้ที่หยุดนิ่งย่อมถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยอัตโนมัติ
ตอนที่สามเกมสามเส้ารัสเซีย จีน ไทย ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันของมหาอำนาจ ความร่วมมือที่แท้จริงไม่มีอยู่จริง มีเพียงผลประโยชน์ที่บรรจบกันชั่วคราว และเมื่อใดที่ผลประโยชน์เปลี่ยน มิตรก็กลายเป็นหมากทันที รัสเซีย จีน และไทย สามประเทศที่อยู่ในวงหมุนของภูมิรัฐศาสตร์เอเชีย สามชาติที่มีประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์และเป้าหมายต่างกัน แต่กลับมาเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นในเวลานี้ ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะความจำเป็น รัสเซียในวันนี้กำลังต่อสู้กับแรงกดดันจากตะวันตก พวกเขาต้องหาช่องทางใหม่ เพื่อยืนหยัดในระบบโลกที่ปิดประตูใส่หน้า จีนในวันนี้กำลังต่อสู้กับแรงต้านจากทุกทิศ ทั้งในเอเชีย ทั้งในยุโรป ทั้งในทะเลจีนใต้ และไทยกำลังหาทางยืนอยู่ตามกลางคลื่นโลกใหญ่ โดยไม่ให้ใครลากไปข้างใดข้างหนึ่ง นี่คือเกมสามเส้าที่ไม่ไว้ใจใครอย่างแท้จริง แต่ทุกฝ่ายต่างต้องพึ่งกัน รัสเซียต้องการจีน จีนต้องการไทย และไทยต้องการสมดุลระหว่างทั้งคู่ ในทางยุทธศาสตร์ รัสเซียเห็นจีนเป็นประตูเศรษฐกิจ และเห็นไทยเป็นประตูเข้าสู่อาเซียน ส่วนจีนมองไทยเป็นพันธมิตรที่ไม่ก่อปัญหา พร้อมจะค้าขาย พร้อมจะลงทุน และยังมีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมที่อ่อนโยนพอจะไม่ทำให้ใครระแวง แต่ในความอ่อนโยนนั้น จีนเองก็รู้ว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่จะยอมให้ใครควบคุมง่ายๆ ไทยไม่ใช่ชาติที่มีอำนาจทหารใหญ่โต แต่ไทยมีศิลปะแห่งการทรงตัวที่หลายประเทศทำไม่ได้ เพราะในขณะที่จีนรุก รัสเซียเจรจา สหรัฐจับตา ไทยกลับเดินอยู่ตรงกลางอย่างนิ่ง ไม่มาก ไม่น้อย แต่ชัดพอจะให้ทุกฝ่ายต้องฟัง ในเชิงจิตวิทยาอำนาจ นี่คือท่าทีของผู้รู้ว่าโลกหมุน แต่ไม่จำเป็นต้องวิ่งตาม รัสเซียรู้ดีว่าการเข้าใกล้จีนเกินไป จะทำให้กลายเป็นเงาของปักกิ่ง และในขณะเดียวกัน จีนก็รู้ว่าการยึดรัสเซียมากเกินไป จะทำให้ตนเองดูอ่อนแอในสายตาโลกตะวันตก ดังนั้น ไทยจึงกลายเป็นจุดสมดุลที่ทั้งคู่ต้องการ การที่รัสเซียเลือกส่งสัญญาณผ่านไทย แทนที่จะผ่านกัมพูชาหรือเวียดนาม ไม่ใช่เพราะไทยมีอำนาจเหนือกว่า แต่เพราะไทยไม่มีแรงต้าน ไทยไม่เคยประกาศศัตรูกับใคร และนั่นทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกปลอดภัยที่จะเริ่มต้นบทสนทนา ถ้าจะมองให้ลึก เกมสามเส้านี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจหรือการทูต แต่มันคือเกมจิตวิทยาของความไว้ใจ รัสเซียไม่ไว้ใจตะวันตก จีนไม่ไว้ใจสหรัฐ และทั้งคู่ต้องหาคนกลางที่ไว้ใจได้มากพอ ที่จะไม่เอาข้อมูลไปใช้เป็นอาวุธ และคนนั้นคือไทย ในเชิงลึก ไทยกำลังกลายเป็นตัวเชื่อมทางอารมณ์ระหว่างมหาอำนาจ เป็นผู้ฟังที่ไม่ตัดสิน เป็นผู้สังเกตที่ไม่โต้เถียง และเป็นคนกลางที่พูดเพียงเท่าที่จำเป็น แต่ในสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังความเงียบของไทยคือ ความเข้าใจในเกมนี้มากกว่าที่หลายคนคิด เพราะประเทศไทยรู้ดีว่า ทุกคำพูดจากรัสเซีย ทุกคำตอบจากจีน คือข้อมูลที่มีค่ามากกว่าทองคำและการรู้แต่ไม่พูด คือพลังอำนาจที่แท้จริงของชาติเล็ก ในขณะที่รัสเซียพยายามแสดงว่าพวกเขายังเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีโลก จีนกลับพยายามสร้างภาพว่าพวกเขาเป็นผู้นำแห่งโลกใหม่ที่พร้อมแบ่งปัน แต่ในความเป็นจริง ทั้งคู่ต่างแสวงหาพื้นที่ปลอดภัย เพื่อขยับหมากในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และนั่นคือสิ่งที่ไทยมอบให้ได้ ในด้านเศรษฐกิจ ไทยคือประตูสู่อาเซียนที่มีมูลค่าการค้ากว่า สาม ล้านล้านดอลลาร์ ในด้านภูมิศาสตร์ ไทยคือทางผ่านระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย ในด้านจิตวิทยาการเมือง ไทยคือชาติที่พูดกับทุกคนได้ โดยไม่ถูกเกลียด แต่ในทางกลับกัน การยืนอยู่ตรงกลางก็ไม่ต่างจากการยืนอยู่บนเส้นบางที่พร้อมขาด เพราะหากไทยเอนเอียงแม้เพียงนิด อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าถูกหักหลัง ดังนั้น เกมสามเส้านี้ไม่ใช่แค่การทูต แต่มันคือศิลปะแห่งการทรงตัวที่ต้องใช้ความนิ่ง ความเข้าใจ และสัญชาตญาณมากกว่ากำลัง ในเชิงจิตวิทยา ไทยคือผู้เล่นที่เข้าใจทุกฝ่าย แต่ไม่เปิดไพ่ของตัวเอง และนั่นทำให้ไทยอยู่รอดท่ามกลางเกมที่ยักษ์ใหญ่กำลังต่อสู้กัน สำหรับรัสเซีย ไทยคือช่องทางใหม่ที่จะพูดกับจีน โดยไม่ให้จีนรู้ว่าเป็นการพูดแบบทดสอบ สำหรับจีน ไทยคือมิตรแท้ในอาเซียนที่ไม่เอียงไปฝั่งตะวันตก สำหรับไทย ทั้งรัสเซียและจีนคือโอกาสที่ต้องบริหารอย่างรอบคอบ ในเกมนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูถาวร และไม่มีใครเป็นมิตรตลอดไป มีแต่คนที่เข้าใจจังหวะของการเปลี่ยนแปลง ไทยอาจไม่ใช่ผู้ชนะในเชิงอำนาจ แต่ถ้าเล่นถูกจังหวะ ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของการเจรจาแห่งเอเชีย และในโลกยุคนี้ การได้พูดสำคัญกว่าการได้ครอบครอง เกมสามเส้านี้ยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือ รัสเซียกำลังขยับ จีนกำลังดูท่า และไทยกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ทุกฝ่ายต้องฟัง อนาคตของภูมิภาคอาจไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอาวุธหรือเศรษฐกิจ แต่อาจถูกกำหนดด้วยคำพูดที่เปล่งออกมาจากกรุงเทพ เพราะในบางเกม คนที่ไม่พูดเสียงดังที่สุด กลับเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุด และในโลกของวันนี้ การรักษาความนิ่งอาจคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ไทยมี
ตอนที่ สี่ สัญญาณที่ซ่อนอยู่ อนาคตภูมิภาคหลังคลื่นมอสโก ในโลกที่ทุกชาติขยับเพื่อเอาตัวรอด สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่สงคราม แต่คือความเงียบที่มีใน รัสเซีย จีน ไทย และอาเซียนทั้งหมดกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนของยุค คลื่นลูกใหม่จากมอสโกไม่ได้มาเพราะเสียงระเบิด แต่มาพร้อมรอยยิ้ม การจับมือและคำพูดที่ถูกเลือกอย่างรอบคอบ นี่ไม่ใช่เกมของปืน แต่มันคือเกมของการวางใจ ในสายตาโลกตะวันตก รัสเซียคือผู้ถูกโดดเดี่ยว แต่ในสายตาของเอเชีย รัสเซียคือพลังเงียบที่กำลังค่อยๆ หาทางกลับเข้าสู่ระบบโลก ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยการเชื่อมโยงใหม่ และหนึ่งในสายเชื่อมนั้นคือไทย รัสเซียรู้ดีว่าการเข้าใกล้จีนมากเกินไป อาจทำให้ตนเองกลายเป็นเพียงผู้ตามในระยะยาว ดังนั้น สิ่งที่พวกเขากำลังทำคือการสร้างสมดุลผ่านประเทศที่มีภาพลักษณ์เป็นกลางที่สุดในเอเชีย ไทยจึงไม่ได้เป็นแค่ประเทศเล็กในอยู่ตรงกลางแผนที่ แต่กำลังกลายเป็นจุดเชื่อมของโลกที่ไม่สมดุล ในเชิงจิตวิทยาการทูต นี่คือบทเรียนของประเทศที่ไม่ต้องมีอาวุธมาก แต่มีความเข้าใจในมนุษย์มากพอจะเอาตัวรอด เพราะไทยเข้าใจว่ารัสเซียต้องการพื้นที่ฟัง จีนต้องการพื้นที่พูด และโลกต้องการพื้นที่ที่ไม่มีศัตรู การยืนอยู่ตรงกลางอาจเหนื่อย แต่การยืนได้โดยไม่ล้มคือชัยชนะที่แท้จริง เมื่อรัสเซียเริ่มส่งสัญญาณผ่านไทย มันไม่ใช่แค่การทูต แต่มันคือการประกาศว่ามอสโกยังมีวิธีสื่อสารกับเอเชีย โดยไม่ต้องผ่านปักกิ่ง ในทางหนึ่ง มันคือการปาดหน้า แต่ในอีกทางหนึ่ง มันคือการเตือนจีนว่าพันธมิตรไม่ได้หมายความว่าต้องยอมทุกอย่าง จีนอาจคิดว่าตนเองคือศูนย์กลางของทุกดีลในเอเชีย แต่รัสเซียกำลังพิสูจน์ว่ายังมีอีกหลายประเทศที่พร้อมจะฟัง และไม่จำเป็นต้องผ่านมือจีนเสมอไป สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้จึงเป็นมากกว่าการเคลื่อนไหวระหว่างสามชาติ แต่มันคือการเปลี่ยนจังหวะของภูมิภาคทั้งหมด เพราะทุกการขยับของรัสเซีย ทุกคำตอบของจีน ทุกความนิ่งของไทย คือคลื่นที่ส่งแรงสะเทือนออกไปทั่วอาเซียน ประเทศเล็กในภูมิภาคนี้เริ่มมองว่าพวกเขาอาจไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเหมือนเมื่อก่อน พวกเขาอาจอยู่ได้ด้วยความยืดหยุ่นแบบไทย พูดกับทุกฝ่าย รับฟังทุกคน แต่ไม่ผูกพันกับใคร และนี่คือแนวทางใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นจริง ในทางจิตวิทยาโลก ยุคเก่าคือยุคของการแบ่งฝั่ง ยุคใหม่คือยุคของการอยู่ร่วมอย่างมีระยะ รัสเซียเข้าใจว่าไม่สามารถบังคับใครให้เป็นพันธมิตรได้อีกต่อไป จีนเองก็รู้ว่าการใช้เงินเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถซื้อความจงรักภักดีได้ตลอดไป ส่วนไทยเริ่มตระหนักว่าการเป็นตัวกลางอาจไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือจุดแข็งที่ประเทศอื่นไม่มี ในระยะยาว ถ้าไทยรักษาท่าทีนี้ไว้ได้ ประเทศจะกลายเป็นพื้นที่พูดคุยของโลกใหม่ พื้นที่ที่ทุกฝ่ายรู้สึกปลอดภัย พื้นที่ที่มหาอำนาจสามารถเจรจาโดยไม่เสียหน้า และเมื่อวันนั้นมาถึง อำนาจใหม่ของไทยจะไม่ใช่อาวุธ แต่คือความน่าเชื่อถือ รัสเซียอาจมองเห็นแล้วว่าการครองใจเอเชียต้องเริ่มจากประเทศที่โลกเชื่อถือที่สุด ไม่ใช่ประเทศที่แข็งแกร่งที่สุด และไทยคือคำตอบของสมการนั้น แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ ผลสะเทือนของคลื่นมอสโกที่กำลังแผ่ไปไกลกว่าที่คาด เพราะเมื่อรัสเซียเริ่มขยับในเอเชีย อเมริกาเริ่มจับตา ยุโรปเริ่มกังวล จีนเริ่มระแวง และอาเซียนเริ่มตื่นรู้ ทุกประเทศในภูมิภาคนี้เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเล่นเกมอย่างไรในเมื่อกระดานไม่ได้มีแค่สองฝั่งอีกต่อไป นี่คือยุคที่คนกลางเริ่มมีค่า ยุคที่ประเทศเล็กเริ่มมีเสียง ยุคที่นิ่งเฉยคือกลยุทธ์ และการรู้จังหวะพูดคืออำนาจ ไทยกำลังยืนอยู่ในตำแหน่งที่โลกจับตามอง ไม่ใช่เพราะมีพลังทหาร แต่เพราะมีความสามารถในการรักษาสมดุล และถ้าประเทศสามารถรักษาสมดุลนี้ไว้ได้ โดยไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดดึงไปสุดขั้ว อนาคตของไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของความร่วมมือเอเชีย ไม่ใช่แค่ในระดับภูมิภาค แต่ในระดับโลก แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือภาระที่หนัก เพราะการเป็นคนกลางหมายถึงต้องรับแรงกดดันจากทุกทิศ และต้องอดทนต่อแรงล่อใจจากทุกฝ่าย ไทยต้องระวังไม่ให้ความสัมพันธ์กับรัสเซียกลายเป็นสาเหตุให้ตะวันตกหวาดระแวง ต้องระวังไม่ให้ความใกล้ชิดกับจีน กลายเป็นภาพของการยอมจำนน และต้องระวังไม่ให้ความเป็นกลางกลายเป็นความเงียบที่ไร้จุดยืน อนาคตของภูมิภาคนี้จะถูกกำหนดด้วยความเข้าใจมากกว่ากำลัง และในเกมที่ยักษ์ใหญ่กำลังต่อสู้ บางครั้งเสียงของประเทศเล็กก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของโลกได้ เพราะอำนาจในยุคใหม่ไม่ใช่การบังคับให้คนฟัง แต่คือการทำให้คนอยากฟัง และนั่นคือสิ่งที่ไทยเริ่มทำได้แล้ว รัสเซียอาจเป็นต้นเหตุของคลื่น แต่เมื่อคลื่นมาถึงเอเชีย มันไม่ได้ทำลายทุกอย่าง มันเพียงเปลี่ยนรูปร่างของชายหาด และทำให้ภูมิภาคนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เรากำลังเห็นในตอนนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่ประเทศขนาดกลางอย่างไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกต แต่เป็นผู้นำทางเงียบของสมดุลใหม่ในโลกที่กำลังเปลี่ยน และเมื่อมอสโกสะเทือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คลื่นโลกนั้นได้ปลุกทั้งภูมิภาคให้ตื่นขึ้น ตื่นสู่ความจริงว่าในโลกที่ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร คนที่เข้าใจใจคนต่างหากที่อยู่รอดที่สุด